ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Crypto Godz ทุกท่านนะครับนะหรือเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เป็นชาว Crypto Godz นะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับนะในสิ่งที่ทาง Crypto Godz นะครับเขามีอัปเดตอะไรกันเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับตัวเว็บของเขาเองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการแชร์ความรู้และประสบการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นจริงให้กับเพื่อนๆไว้เป็นวิทยาทานนะครับโอเคนะเราอาจจะเห็นหน้าต่างเว็บนะเหมือนเดิมนะอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแต่ว่า ในระบบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ ก็ทำให้เรารู้ว่า Developer เนี่ยเขาก็ยังพัฒนาเกมอย่างต่อเนื่องเห็นไหม ผมเข้ามาในหน้าของ Play เนี่ยเห็นรูปแบบที่ต่างไปไหมครับ โหลดไวขึ้นใช่ไหมโหลดไวขึ้นแล้วก็ไอตัว 3D เนี่ยไม่ได้หมุนไม่ได้อะไรแล้วคือเอาแค่ให้รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรผมว่าดีแล้วนะเป็นแค่ 2D ก็พอเนาะและส่วนที่เพิ่มมาเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ มันสามารถที่จะขายคืนได้อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยผมซื้อมาด้วย rate ประมาณถ้าตีเป็นเงินบาทประมาณ 1,000 ถึง 1,200 อย่างเงี้ยเราสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยครับเราก็จะเสียเงินประมาณนี้นะที่เราซื้อเซนต์มาเนี่ยนะทีนี้ถ้าผมจะขายคืนเนี่ยผมก็จะได้เงินกลับคืนมา 20% สมมุติผมลองกดเห็นไหม ซึ่ง rate ราคาของเงินก๊อตตอนนี้มันเป็น rate ราคาที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันค่าเงินมันตกลงนะผมก็เลยดูเหมือนจะขายได้เยอะขนาดนี้นะครับ นะประมาณนั้น ซึ่งเนี่ยเราก็สามารถถ้าตัวละครไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่โอเคเราไม่ชอบมันเราก็สามารถกดขายได้นะครับ แต่อย่างเมื่อกี้ผมไม่ได้กดขายนะ นะผม cancel ไปก่อน เนี่ยนะผมก็มีอยู่ทั้งหมด6ตัวทีนี้ในหน้าต่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่จะมา buy Iran Vital เนี่ยก็คือพลังงานเห็นไหมมันจะขึ้นว่าเราตัวนี้มันมีพลังงานเท่าไหร่ตัวนี้มันเหลือ สัญญาเนาะเหมือนพลังต่อสู้ได้อีกกี่วันตัวเลขนี้คือวันนะครับนะก็คือเป็นครั้งอะนะครับนะเป็นครั้งอะไม่ได้เป็นวันนะครับ สมมุติว่าถ้าวันพรุ่งถ้าสมมติถ้าวันนี้ผมไม่ได้เล่นมันก็ยังเป็นเลข4อยู่นึกออกไหมครับถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ได้เล่นมันก็ยังเป็นเลข4อยู่ก็จนกว่าเราจะไปกดสุ่มวันไหนก็แล้วแต่เรานะครับนะมันไม่จำเป็นต้องทุกวันนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของตราเผ่ากันบ้างนะตราสัญลักษณ์เผ่าเห็นไหม ในหน้าตราสัญลักษณ์เผ่าเนี่ยบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะตราเผ่าเนี่ยมันมีประมาณ4ระดับเนาะตามเนี่ยในกลุ่มนะใครยังไม่ได้เข้ามาได้นะครับ Crypto Godz เนี่ยครับนะไทยแลนด์เนาะเป็นกลุ่มหลักตรงนี้ผมก็จะคอยดูแลอยู่นะครับนะ ตาเผ่ามีได้กัน5รู้สึกว่าจะเป็น5ระดับใช่นะครับ มีด้วยกัน5ระดับแต่เนี้ยผมแบบเกลือเลยนะสุ่มมาเกลือเลยได้มาแค่ระดับ1กับระดับ2แค่นั้นซึ่งอันเนี้ยนับเป็น1นับเป็น2นับเป็น3นับเป็น4นับเป็น5 ตาเผ่าเนี่ยมีทั้งใน 1 ID เนี่ยนะครับใน1MetaMask เราเนี่ยนะในบัญชีเราเนี่ยจะมีได้แค่ 10 ตาเผ่า เพราะฉะนั้นแสดงว่าบัญชีนี้ของผมเนี่ยเหลือพื้นที่อีกแค่ 5 ตาเผ่านะครับณปัจจุบันตาเผ่ายังกดขายไม่ได้ครับนะหรือผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะณตอนนี้นะครับ ประมาณนั้น ส่วน หน้าต่างของ P2E นะครับนะก็อย่างของผมเนี่ยมันก็จะขึ้นเวลาเห็นไหม มีตัวเลขบอกแล้วว่าเซนกี่ตัว ตาเผ่ากี่อัน แล้วก็เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเวลาว่าผมเนี่ยเหลือที่จะสามารถมาต่อสู้ได้อีกเนี่ยอีกประมาณ 14 ชั่วโมงนะ14 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเห็นไหมก็พรุ่งนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการพัฒนานะครับนะหรือใครชอบอะไรก็มากดตรงนี้เลยเห็นไหมใครมีพลังที่ถึงระดับ60,000เนี่ย60,000 ดี damage เนี่ยนะครับนะ เนี่ยถ้ามาถึงได้เนี่ย ก็ แต่ความจริง 60,000 damage แต่ว่ามันเป็น will power อยู่ประมาณ น่าจะ 3,500 หรือ 4,500 เนี่ยแหละนะครับนะเพราะนั้นใครที่ มีเซนกับ Legion Badge ที่อัตราสูงๆนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีหนึ่งว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับนะ ประมาณนี้ เพราะนั้นสำหรับตอนนี้ราคา rate ของ Crypto Godz อาจจะลงนะครับ เพื่อนๆที่เข้าไปก่อนหน้านั้นก็คงจะแบบร้องระงมเลย แต่สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาหรือเพิ่งมาเห็นคลิปนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับนะที่เราอาจจะซื้อสัญญาเล่นไปแค่ 7 วันแล้วเราก็รอก็ได้ถูกไหมให้ราคาเหรียญมันขึ้นถ้ามันขึ้นนะเพราะนั้นมันก็อยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคนที่รับได้นะครับสำหรับผมผมมองว่า ตัวผมเองก็เล่นคริปโตไมล์นะครับนะทีนี้พอมาเทียบกับอันนี้แล้วอ่ะมันดูโอเคนะครับนะมันมีหลาย ๆ อย่างที่ปรับให้กับ เหมือนกับง่ายขึ้นนะครับนะผมมองว่าง่ายนะง่ายกว่านะง่ายขึ้นแล้วก็มีอะไรที่ชัดเจนนะในเรื่องของการเก็บแก๊สนี่ก็เก็บนะเก็บทุกจุดเลยสุ่มก็จุดแล้ว สุ่มก็เก็บนะ <laughs> ไม่ใช่สุ่มก็จุดสุ่มก็เก็บนะเห็นไหมถ้าเรามา mint เซนเนี่ยมันก็เก็บนะครับนะมามิ้นตัว Legion Badge ตาเผ่าเนี่ยก็เก็บนะเก็บทุกเม็ดเลยนะเพราะนั้นมันเป็นการบอกว่าเฮ้ยเกมนี้มีรายรับเข้าไปนะครับแล้วก็ อยู่ใน Exchange ด้วยเนาะนะเพราะฉะนั้นก็ คงจะต้องมีอะไรดีบางอย่างแหละนะผมก็เลยมองว่าผมคุ้มที่จะเงินก้อนไม่เท่าไหร่นะมันลงทุนไม่ได้เยอะนะครับถ้าผมมองนะ3 ถึง 5,000เนี่ยอยู่นะ น่าจะเริ่มได้เพราะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะมาสุ่มเซนได้พลังงานเยอะหรือเปล่านะได้ will power เยอะหรือเปล่าหรือว่าไอ้สุ่มตาเผ่าไม่เท่าไหร่หรอกนะ Legion Badge มันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่สุ่มเนี่ย สุ่มตัวเซนเนี่ยคุณจะได้อะไรนะบางคนได้ระดับ7นะเงี้ยนะครับนะเพื่อนในกลุ่มก็มีนะได้ระดับ7เลยอย่างผมเนี่ยได้แค่ระดับ1นะก็ปวดหัวเลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเพิ่มเติมส่วน Market นะครับนะก็ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปพบกันในคลิปอื่นๆนะ ผมก็จะคอยทำ trick ความรู้เป็นส่วนๆให้สำหรับ Crypto Godz สำหรับวันนี้ ก็นะสำหรับใครที่สนใจก็ ลองพิจารณานะครับนะว่ามันเหมาะสมไหมนะมันโอเคหรือเปล่า แล้วก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะครับในการตัดสินใจ นะถ้าพูดผิดประการใดไม่ถูกยังไงต้องขออภัยเนาะเพราะผมก็มือใหม่กับ Crypto Godz นี้เหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ อย่าลืมนะเข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่าง สวัสดีครับ